ก็อยู่กับผมนะครับ Lumi Air วันนี้ผมจะมารีวิวตัวเซตเทียนะครับ ผมขอป่าครับแต่ไม่ได้อะโดนแย่งเพื่อนใจร้ายมากครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเราแบบถ้าเรายอมได้คือยอมนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเขางองแงครับ ผมเจอใน rank บ่อยคือแบบ
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
ถ้าไม่ได้ดั่งใจก็แบบไม่ fail ไม่อยากเล่นละอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ปล่อยได้ปล่อยครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อ่ะโหเปิดตัวด้วยทาจิน่ากลัวครับ เราฝั่งเราเป็นลาวิวกับตัวลอริออนเนาะ ก็สวยอยู่นะครับ ยอนนี่ก็เก่งนะ ไม่ใช่ย้อยน้อยโอมาอขาดซีซีเนาะ
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
โอเคอยู่ครับฝั่งเขา ผมขอเล่นเซเทียนะครับ แต่ว่าผมจะเล่น offlane เนาะ เพราะว่าผมให้เขาดูแล้วนะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ผมบอกเขาแล้วครับว่าอยากเล่น offlane แต่ว่าผมไม่ได้มาจับกับเขาครับ เพราะว่าเลนเราบอกเนาะ ยอมได้ครับ ผมไม่ซีครับ ผมก็จะมาเล่น skin เวฟให้ดูด้วยนะครับ
Have you ever seen a blood red
ไอดอลเนาะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
star?
อยากเล่นครับ คือแต่ก่อนคือนางเก่งนะ เดี๋ยวนี้นางตก meta ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ตามระเบียบเนาะ คือชอบครับ ชอบนางคือนางมี character คือง่วงนอนตลอดเวลาเนาะ ก็เหมือนผมเลยครับ <laughs> ง่วงนอน เพื่อนเป็นไหมครับ คือแบบชอบตัวแบบอย่างเงี้ย ง่วงนอนเนี่ย แบบหลับตลอดเวลาครับ
Do you feel the
ผมขอตอนแรกผมจะเล่น skin skin ไอดอลแหละดีสุดละ สวย เดี๋ยวว่าจะมา skin รีวิว skin เวฟก็เวฟว่ะ
เหลืออีก 10 วินาที
ก็
I'm here
จะประมาณนี้นะครับ ตัวมันเนาะ
for you,
โมเดลสวยครับจริง
I guess.
ที่จริงอยากจะสะสมให้ครบทุกตัวเนาะ แต่เสียดายครับ เพราะว่าผมเอาตัวนี้ก่อนครับ เพราะผมเป็น main มันเนาะ ตัวอื่นผมไม่ค่อยสนมากครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นด้วย ฝั่งเรานะครับ เป็นตัว มีนะเนาะ แล้วก็ตัวซูก้า แล้วก็ลาวิวครับ แล้วก็ลอริออน แล้วก็เซตเทียเป็นเรานะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นตัวทาจิ ซิลนะครับ แล้วก็ยอนเนาะ แล้วก็ทูเลนครับ แล้วก็โอมาเนาะ คือเพื่อนรู้ไหมครับ ชายล้วนเลยครับทีมนู้น แล้วที่สำคัญคือโลกเขากับโลกเราคือแตกต่างกันมาก อุ้ยจะเป็นยังไงนะตรวจติดตามดูนะครับ แค่คิดก็ปวดหัวละ จะไหวไหมเนาะ สู้กับตัวทาจิเนี่ย 1-1 กับเขายากนะครับ จริงๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปหน่อยเนาะ ผมไม่ขออะไรมากครับ คนละ1ไลค์ก็พอก็ได้ครับ โอเคเกมเริ่มละ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ก็อัพ skill 2 ผมแนะนำให้เพื่อนอัพ skill 2 มาก่อนนะครับ พอเราจะเปลี่ยนจากดาบกลายเป็นคาถานะครับ คือเราจะสามารถแบบโจมตีเป็นระยะไกลได้นะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
คือมันเป็นอะไรที่ดีครับเนี่ยครับผมเปลี่ยนให้ดูเลยเปลี่ยนจากดาบกลายเป็นกระทาครับคือเราจะโจมตีระยะไกลเหมือน carry ครับ แต่เราจะเสียเลือดประมาณ 25% นะครับคือ ไม่แนะนำให้ใช้บ่อยนะครับถึงเซสเทียจะแบบ
Learner.
เลือดน้อยแล้วที่เลือดมันน้อยแล้วดูดเลือดแรงนะใช่ครับแต่ว่าน้องก็คือเทิดแบบ อย่างว่าถ้าไม่ทันก็คือไม่ทันจริงอะดูดไม่ทันก็คือจบครับ
Your chin up.
ใช้ skill โจมตีครับคือเราต้องเคลียร์
Flare on.
creep ก่อนครับ เพื่อไปดูเนาะ โอเคครับทาจิมาครับ เขาน่าจะแบบ off lane ก่อนเขาน่าจะไปเฝ้า buff ให้เพื่อนก่อนเนาะ ใช้ skill 2ตอดครับเพราะว่าตัวเขาไม่ได้แบบระยะไกลเท่ากับเราครับเห็นไหมครับเราจะกดเลนซึ่ง skill คือผมชอบคือเซเทียอย่างหนึ่งนะคือ skill นาง skill 2อะนางโดดเด่นครับจังหวะนี้ครับบวกครับบวกครับห้าวครับห้าวห้าวห้าวสวยอะผู้ชายแรงมาก อย่าทำน้องอย่าทำน้องอย่าทำน้องขอร้องล่ะ ขอปาทีเถอะ ดึงดาบครับ ยิ่งเลือดน้อยเรายิ่งดูดเลือดแรงเนาะ สามารถไปเติมไฟได้ครับลอริออนเรามาเติมพอดีเลย ต้นเกมลอริออนไม่มีซีซีนะครับซึ่งยากจริงเนาะต้องรอท้ายเกมครับเขาถึงจะมีซีซี จังหวะนี้ครับเขาเข้าครับเราปาดักครับเอ้ย skill สวยครับคิวแรกเป็นของเราเนาะโอ้โห ผู้ชายตบเรา ยอมไม่ได้ผู้ชายไม่หลงเรารอบนี้
ถอย
โอ้โหสาเป็นไอดอลใส่กินมาอ่อยใจร้ายมากเลย
Shunizi Lavalhor.
<laughs> ต่อครับเกิดละ มารอบนี้เราต้องวิ่งตามหาผู้ชายครับ แผนการวิ่งตามล่าผู้ชาย คิดว่าอะไรวะเนี่ย แบบเซเทียคงจะบอกว่า นั่นแหละ ครับโอเคครับใช้ skill 2วางดักครับแล้วตามด้วย skill 1ตามครับ skill 2ครับปาครับ โอเคครับสวยย้อนสวยครับ โอเคครับดึงดาบครับจังหวะนี้เราไม่ไหวครับผมขอกลับก่อนเนาะ กลับมาครับโอเคครับเขายกผมเห็นโอเคเลยครับสวยเติมไฟให้เพื่อนครับเราจะ assist ด้วยเนาะ คือ skill 2เรามีประโยชน์มากเลยนะครับ ผมจะบอก passive นะครับของเซเทียนะถ้าเราสะสมถ้าเราแบบฆ่าได้ครบ7ตัวจะเป็นการแบบ เราจะสามารถตายเกิดได้วงที่เราตายเกิดสร้าง damage และทำสการ stun ด้วยนะครับ แต่อย่าว่าแหละครับห้ามกดตอนแบบไม่ใช่แบบสำคัญเด็ดขาดนะครับห้ามอย่าหาทำนะครับจริงๆคือข้อนี้คือข้อห้ามเลยนะเพื่อนๆก็ฟังหน่อยนะครับข้อนี้
It's always a party with me.
คือแบบมันเพื่อเราสะสมครบ7ตัวอะได้ครับตายตายตายแบบตายเกิดแต่ว่าถ้าเราสะสมไม่ครบอะเราตายฟรีนะครับจริงๆทำให้เพื่อนเขาแบบทำให้ฝั่งเขามีตังค์ใช้ครับไม่โอเค ผมว่าผมจะช่วยเลนคือคติคือ off lane เนาะ คือเคลียร์เลน creep เราเสร็จแล้วก็มาเติมเลนกลางครับมาช่วยเคลียร์เพื่อนเคลียร์ creep เพื่อนเราจะไปบนครับโอเคครับทูเลนมาหนีครับหนีผู้ชายรอบนี้ไม่ไหวผู้ชายแรงเกินไป เสน่ห์เขาช่างแรงยิ่งนัก ต่อครับ รอบนี้มาครับ โอเคเลย โอเคครับ ถึกมาก โอ้ ไม่ได้ไหวครับ ไม่ไหวครับ ถอยครับ คือจังหวะนี้ห้ามบวกนะครับ คือเขามีคนมาซ้อนนะครับ คือเซสเทียไม่ได้เป็นตัวที่เอาได้ตลอดนะครับ รอบนี้ผมกลับบ้านนะ ไม่ดีกว่า ขอแบบ เคลียร์เลนดีกว่าครับ ไม่ต้องกลัวครับเซสเทียเนี่ย ถ้าเพื่อนอยากให้แบบดูดเลือดแรงๆใช้ skill หนึ่งครับ skill หนึ่งคือดูดเลือดแรงที่สุดแล้วครับ ดูดเนี่ยเพื่อนดูดิ น่าเกลียดนะ แล้วที่สำคัญคือพิเศษอย่างหนึ่งนะ เซสเทียสามารถใช้ skill 2กับสิ่งปลูกสร้างได้นะครับ มันสามารถดึงดาบกลับมาได้นะ ผมแบบรอบนี้ซิลเข้าครับ ผมหา skill หนีก่อนนะ ไม่โดนครับ มิสซินมูนไลท์เขาสั้นไปครับ skill passive ครับ ถ้าเราเลือดน้อยเราจะวิ่งเข้าสู่สถานะวิ่งเร็วนะครับ วิ่งเร็วมากเลยเห็นไหม ถ้าเอา skill วิ่งเร็วมาอีกอะ Challenger วิ่งเร็วคือวิ่งได้ทั่ว map เลยอะวิ่งแบบจากเลนบนไปจากแบบเลือดน้อยไปเลนบนได้ครับ แล้วก็ใช้ skill บัตรวิชวลเนาะ นี่คือ step นะครับ แล้วก็เราก็ใช้แบบ skill ฟัน passive แล้วใช้ skill 2 ปาไว้ก่อนแล้วเราก็แบบ
It's always a party with Wave.
ทิ้ง skill 2ไว้แบบตรงหน้าเขาแบบเขาจะเดินมา แล้วก็ตามด้วย skill 1ต่อจบข่าวครับ ตายแน่นอน แล้วดูเพื่อนเหมือนจะพูดว่าอุ้ยมันยากจังเลยใช่ครับ ตัวนางไม่มีซีซีเนาะแต่นางสวยครับ รอบนี้ได้ kill ครับแพนด้าเราสวยครับทำซีซีให้เรา ใช้ skill 1ใช้ skill passive เคลียร์ไอ้ฟันธรรมดาเคลียร์เนาะแล้วก็ passive แล้วก็ skill 1เนาะ skill 2ครับ แล้วก็ดึงดาบก็จะเบื่อๆนะครับเพราะผมอัดตอนกลางคืนเหมือนเดิมนะผมเป็นสายกะดึกครับ คือเลิกงานมาก็แบบพยายามอัดคลิปแบบสนุกสนุกให้เพื่อนดูนะผู้ชายคนนี้ช่างแรงเหลือเกิน โอ้สายฟ้าเขาช่างยิ่งใหญ่ยิ่งนัก <laughs> ไม่ไหวครับ เซเทียคงบอกว่า อยากนอนให้นอนเธอไม่ได้น้องเล่นเกมก่อน อย่าเพิ่งนอน ถ้าเราถามว่าเราจะนอนได้ไหมได้ครับ skill หนึ่งเราสามารถ wind walk ได้นะครับ คือถ้าเราอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งคือเซเทียเขาจะเข้าสู่สถานะการแบบการหลับเนาะนางจะแบบ หายตัวแล้ว wind walk ไปครับ ดีอยู่นะครับ แต่ว่า มันก็มีข้อเสียเนาะคือแบบถ้าเราแบบขยับปุ๊บเราก็จะเหมือนการมองเห็นทันทีเลย ไม่เหมือนลิงนะครับ กว่าจะรู้ตัวก็แบบตายไปแล้วเงี้ย
Is there like
โอ้โห รอบนี้เขาแบบใช้ ulti ครับ
strawberry at
เขากะเก็บเราครับ ไม่ได้พี่ผมพี่หนูไม่ง่ายนะคะ <laughs> หนูไม่ง่ายนะคะพี่รู้บ้างไหมคะว่าหนูไม่ง่ายอะค่ะ มารอบนี้ อุ้ยอุ้ยเสียดายใช้ skill 2กลับมาล่างไม่ทัน โอเครอยอนสวยครับ ยกได้ไหมเสียดายครับรอยอนเรา น่าจะโดนทูเรนตายนะครับ คือ ulti เขาแรงเนาะ ต้องเข้าใจนะครับ โอ้ ulti ของทูเลนเนาะก็แรงแล้วก็ passive เขาก็แรงครับโอ้โหโอมา น่ากลัวชิบหายซีซี นึกว่าหลุดมาจากเรื่องทอ ทุบทีคือหน้าสั่นอะ ปวดหัวแบบกินพาราได้ไหม <laughs> อย่างเงี้ย ซีซีเยอะเกิน รอบนี้ซีซีเยอะ skill หมดแล้วใช่ไหมได้จบ ตายครับ ตายแน่นอนครับ โอเค เพื่อนจะออกเกาะแบบเกาะ slow ก็ได้นะครับ คือมันเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ เกาะ slow ที่แบบโจมตีธรรมดาแล้ว slow อะครับ มันก็ดีครับ ตอนแรกผมก็ใช้อันนั้นนะครับ แต่ว่าคือแบบผมว่าผมจะได้สาย damage เลยครับ คือล้วงยอนให้ตายครับ โอ้โหรอบนี้ทาจิแรงมาก ถอย เดี๋ยวเขาโดน โอเค สวย โอเคครับ skill 2เราจะเคลียร์ creep ไวมากเนี่ยครับ เป็นป่า เห็นไหมครับว่า เวลาเราใช้ skill 2อะ แล้วตามด้วย skill เนี่ยครับ คือจะแรงมากเลยครับ คือวางไว้แล้วคือแบบ มันยิงได้กี่นัดเหรอพี่ มันยิงได้ประมาณแบบ โอ้โห 10 นัดนะครับ เนี่ย ยิง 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 ยิงไปครับ แล้วเราก็ดึงดาบเข้าตัวเองครับ เนี่ย เราจะเป็นการเด้งเลือดด้วยเนาะ เราก็ทำ damage ไปด้วยนะครับ แต่ไม่ได้แรงมากนะ แต่ก็ต่อได้ครับ ตายวางดาบ วางดาบกันครับ ไม่ให้เขาไปครับ อะไรทาจิ ห้าวเหรอ ห้าวเหรอ มารอบนี้จะมาสู้ผู้หญิงนะ โห ทำลายผู้หญิงอะ ผิดกฎหมายนะ อย่า เขามี ulti หนีครับ เสียดายมากเลย โห มิสซินมูนไลท์ไม่โดนหรอก โอ้ บังครับ โอ้โห เราก็ไม่น่าบังเนาะ <laughs> ถ้าซิลมาตอนนี้คือตาย โอ้ เอาไงดี เอาไงดี เคลียร์คลิปก่อน โอ้ ลนครับ ลน ลน โอ้ ยอนแบบแรงมาก ยอน โอ้ ปาวานไม่โดน
Your team has destroyed
ก็ปาวานกลายเป็นนกแล้วตอนเนี้ย นกจริงๆ ส่งคอนซูเตอร์ไปไม่โดนเนี่ย ลอริออนแบบหลบครับ โอเคครับ สวยครับ มีนะ เราจับโดนครับ ลอริออนมาพอดี แล้วซูก้าตามครับ
ระวังพุ่มไม้
ระวังพุ่มไม้เนาะ เขาบอกมาครับ ลอริออนเรากลับบ้านครับ ดูอยู่เนาะ อ้าว เปรี้ยวเหลือเกิน ลอริออน จะได้ไหมเนี่ย อย่าเปรี้ยว เลือดน้อย โอเมมันดูดเลือด ไอ้ผู้ผิดครับ โอมามันดูดเลือดได้นะ สระโอเหมือนกันนี่เรียกยากจัง
An enemy has been defeated.
โอเคครับ สวยครับ
An enemy has been defeated.
โอ้ย มาใช้ skill หมดแล้วใช่ไหมซิล ตายไปซะ นั่นแหละ เป็นแค่ลม โอ้ย เจ็บ ยอนนี่แรงจริงเลย ตั้งแต่แบบพังงาดปีตั้งแต่มี item ใหม่เนี่ย กลัวครับ คือยอนเดี๋ยวนี้ถ้าบวกกับ item ใหม่คือแบบ แรง แรงเลยแหละครับ
Dark Slayer ให้ที
ค่อนข้างแรงนะครับ ยอนเดี๋ยวนี้ โห โอเคครับ ผมว่าผมจะมาหลอยป้อมกับตัวลาวิวเนาะเอาโอเค เอ๊ะ เผลอ มองเห็นแล้วสิ เขาเห็นเราแล้วครับ โอ้แรงมากครับ เพื่อนดูดิ ยอนนะครับเนี่ย โอ้โห ตาย ตาย ไม่ไหว โอ้โห พระเจ้ายอน อ่ะ เอา ถ้าเกิดผมว่าตัวนี้ได้ MVP ฝั่งตรงข้ามน่าจะยอนนะครับตัวเนี้ย ไม่ยอนก็ทูเรนแหละ คือแบบแรงมาก โอ้ ได้ไหมนะ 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 เขาใช้ skill ulti แล้วเขาโยกออกครับ สวยครับ ลูก้าเป็นงานนะ ถึงทีมเราโล่จะแบบไม่โอเค แต่ว่าการเล่นพอได้นะครับ แต่ว่าจังหวะเนี้ยป้อมเราโล้นแล้วครับจริงๆ โอ้โห ไม่ไหวครับ คือจะไปสู้กับทูเรนมันเป็นเรื่องที่ยากนะครับ mage ที่แนะนำผมก็แนะนำให้เป็นทูเรนเหมือนกันนะ ถ้าเป็นไปได้ครับ แต่ว่าอย่างว่าแหละทูเรนมันแบบไม่มีซีซีครับ
มีหน้า
ถ้าเกิดทีมเราไม่มีซีซีก็คือไม่ควรเอามาเนาะ คือ mage เขามีซีซีครับ ส่วนใหญ่เป็นจังหวะทำทีมนะครับ ใช้ skill 1ใช้ skill 2นะครับ แล้วใช้ปลาล่มเนี่ยครับ ปลาดาบเนาะ โอเคครับ สวยครับ จังหวะนี้เราได้ครับ ถ้าเราสะสมครบ7ตัวเราได้ตายเกิดแน่นอนครับ เราจะได้อีกไหมนะ เราจะได้ไหมนะ เราจะได้ไหมนะ อุ้ย ไม่ได้ อุ้ยโอเค สวย ขออีก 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 หมาวิ่งวิ่งตามหาผู้ชาย ผู้ชาย โอ้ เจ็บ เจ็บมาก โห มีนะไม่น่าไหวครับ โดนตัดเลือดด้วย สวย ตาย โห ช่างทำร้ายผู้หญิงผิดกฎหมายนะ รู้เปล่าเนี่ยว่ากฎหมายเมืองไทยแรงขนาดไหน ไม่น่าพูดไป
กำลังไป
ผมก็ดู item ด้วยนะครับ ว่าจะออกอะไรดีอ่ะ ผมว่าผมเอา item เซตตามที่เขาออกมาแล้วก็โอเคเหมือนกัน
กลับไปกันบ้าน
คือตัวนาง คือเซเทียเอาป้อมเร็วนะครับ เห็นเงี้ย คือเราปาล่มครบ10ปุ๊บแล้วก็ดึงดาบมาแล้วก็แบบปาต่อครับ แล้วก็ดึงดาบมาอย่างเงี้ยครับ แป๊บเดียวป้อมโลนครับจริงๆ ป้อมแพทเนี้ยมันบางครับจริงๆ มีโอกาสที่แบบจะได้เนาะ ต่อครับ โอ้ยอน พระเจ้ายอนไม่ไหว มาโอมาเข้าครับ จังหวะนี้ จังหวะเข้าครับ เสียดายครับ ทาจิแบบ อันติก่อนนะ ไม่นั้นโดน อุ้ย อุ้ย เสี่ยง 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 ผมว่าผมจะกลับบ้านนะครับ ถ้าทูเรนมาไม่ก็ฟิลเดอร์ซันผมตายแน่นอนครับ ผมกลัวแค่ทูเรนนะครับ เกมเนี้ย เพราะว่าแบบ คือเราแบบจังหวะเลือดน้อยเราคือแบบ skill ulti คือการเดินอ่อยครับ อ่อยครับ อ่อยคือแบบอ่อยเลือดน้อย อึ้ง อ่อยปุ๊บแบบเราแบบไม่ง่ายนะคะพี่หนูไม่ง่ายนะคะ อย่างเงี้ยครับ คือแบบอ่อยปุ๊บแล้วเราก็ใช้ติดสลับเลือดมาเนาะ คือเนี่ยคือห้ามนะครับ ห้ามสลับแบบตอนที่เลือดเราแบบเยอะแบบเลือดศัตรูน้อย เราจะเป็นการแบบเอาเลือดเราไปให้ศัตรูนะครับ อย่าหาทำ อย่าหาทำนะครับ อ่ะ โอเค เราอยู่เราสวยนะครับ อย่าหาทำเด็ดขาดนะครับ
Been defeated.
โอเคเลย มา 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 โอเค สวยครับ โอเค เก็บครับ เรามีบัตรวิชั่วแล้วครับ รอบนี้ เรามีตายเกิดแล้วครับ ไม่กลัว ไม่กลัวหรอกมา รอบที่แล้วทำเราไว้เจ็บนะ โอเค สวย
Double kill.
มา ผู้ชายก็ผู้ชายเถอะ รอบนี้ตีผู้ชายก็เถอะ
Team has destroyed a tower.
ใช้ skill แบบเปลี่ยนจากกระทา เปลี่ยนจากดาบกลายเป็นกระทานะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากกระทากลายเป็นดาบเนาะ อย่างเงี้ยครับ ถ้าเลือดน้อยก็เปลี่ยนครับ
Has destroyed a tower.
เปลี่ยนครับ เนี่ย เปลี่ยนครับ ผมขอใช้บัตรปิดชั่วเล่นนะครับ คือเราชนะแล้วครับ ก็การรีวิวตัวเซเทียก็ประมาณนี้ครับ แต่ rank ปัจจุบันเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะ เพื่อนมีอะไรสามารถคอมเมนต์ ผมก็จะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ มีอะไรที่ควรปรับปรุงบอกได้นะครับ ผมจะรับไปปรับปรุงนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ลงแรงเนาะ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ต้องดูแล้วมั้งว่าใครได้ MVP เอามีหน้าครับ จบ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